อยากเริ่มธุรกิจแต่มีงบจำกัดจะเลือกธุรกิจแบบไหนดี มีคนถามผมบ่อยมากเลยนะครับว่าอาจารย์ครับ ผมมีงบน้อย มีทุนน้อย มีเงินไม่เยอะเนี่ยจะเริ่มทำธุรกิจได้ไหมครับคำถามนี้ผมสามารถตอบได้ทันทีเลยครับว่าได้ครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกธุรกิจที่เหมาะสมกับกำลังของคุณเอง ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง ผมสามารถแนะนำวิธีเลือกธุรกิจดีๆ ให้คุณได้ครับ มาปรึกษาธุรกิจแบบส่วนตัว Private Consult One on One กับผมสิครับ แค่ สอง ชั่วโมงผมจะช่วยเคลียร์ปัญหาของคุณได้อย่างแน่นอน ผมจะช่วยคุณวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาอย่างแท้จริง และช่วยแนะนำแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และบอกวิธีทำอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน เข้าใจง่ายๆ และคุณสามารถนำไปใช้ได้จริงๆ Private Consult สอง ชั่วโมงกับผม ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ราคาพิเศษสำหรับ เอส เอ็ม อี และคนที่อยากเริ่มธุรกิจเหลือเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท แต่จำกัดสิทธิ์แค่ ห้า สิทธิ์ต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ผมอาจารย์ม้าเป็นที่ปรึกษาธุรกิจมีความเชี่ยวชาญด้านการสร้างธุรกิจและพัฒนาธุรกิจ ผมมีประสบการณ์ทำงานมามากกว่า สามสิบ ปี เคยเป็นผู้บริหารด้านการขายการตลาดของแบรนด์ระดับโลกให้ Nestle และเคยเป็น National Sales Manager ให้ Adidas ทำ บี ทู บี ให้กับฮุนได และเป็น จี เอ็ม บริษัทที่ปรึกษาธุรกิจระดับโลก ถ้าคุณสนใจสามารถทักแชทมาคุยกับผมได้ที่ แอท เอ เจ มาร์คโคสิต ได้เลยครับ